ก็จะมาเป็นผ้าฝ้ายผืนสวยๆนี้คือผ้าฝ้ายธรรมชาตินะคะ ต้องผ่านกระบวนการในการทำงานหลายอย่าง เริ่มจากเราไปเก็บดอกฝ้ายมาก่อนนะคะ เก็บดอกฝ้ายมานำมาตาก แล้วก็จะมาอิ่วใส่ นี่คือแนวอิ่วฝ้ายนะคะ อิ่วออกมา ยังไม่ได้เป็นฝ้ายขาวๆแล้ว การอิ่วฝ้ายก็คือการเอา เมล็ดฝ้ายออกจากดอกฝ้ายให้เขาเหลือแต่ฝ้ายสีขาวๆเราไปเขาเอาไปดีด แล้วก็ไปเลียนแล้วค่อยเขามาเข็น นี่คืออุปกรณ์เข็นฝ้ายนะคะ อันนี้คืออุปกรณ์ที่ใช้ในการเข็นฝ้ายสมัยโบราณนะคะ นี่ค่ะ เลนเข็นฝ้าย นี่คืออุปกรณ์เข็นฝ้ายนะคะ หลังจากเราเข็นแล้ว ถ้าเราไม่เอาไปย้อมสีธรรมชาติเราก็จะเอาฝ้ายที่เป็นสีขาวๆ สีขาวๆที่เป็นเส้นได้แล้วเนี่ยนะคะ มาใส่กรง ตัวนี้คือเรียกกรงนะคะกรงเขาก็สิเอาเส้นฝ้ายที่เขาเข็นแล้วมายัดใส่ที่จะยัดใส่เส้นไม้แบบนี้นะคะเข้าไป เพื่อที่จะ เอามา นี่ค่ะ ใส่อุปกรณ์แบบนี้แล้วนะคะเราก็จะดึงมาใส่แบบนี้นะคะ ใส่แบบนี้นะคะแล้วก็เข็นไปแบบนี้นะคะ ตัวนี้มันก็จะหมุนเพื่อที่จะเอาเส้นไหมตัวนี้เข้าตรงนี้นะคะ ส่วน ถ้าเราสมมติว่าเราต้องการสีของฝ้าย เราอยากได้สีเช่น เราหลังจากที่เราเข็นฝ้ายเสร็จเราก็เอาฝ้ายไปย้อมสีธรรมชาติตัวนี้คือฝ้ายที่ย้อมสีธรรมชาติจาก สีชมพู คือย้อมจาก เดี๋ยวนะคะ สีชมพูอันนี้ย้อมจากครั่งนะคะอันนี้คือชมพูย้อมจากครั่งนะคะ ชมพูนี้ได้จากการย้อมครั่งจะได้สีชมพูนี้ สีฟ้าอ่อนๆนี้ย้อมจากครามค่ะนี่คือครามธรรมชาตินะคะ นี่ค่ะครามธรรมชาติ สีเทา อันนี้เป็น ฝ้ายหมักโคลน หรือหมักขี้ตมนะคะ จะได้สีนี้นะคะอันนี้คือฝ้ายหมักโคลนนะคะ นี่แหละค่ะ คือกระบวนการ ทำงาน กว่าจะได้เส้นฝ้ายมาเป็นเส้นฝ้ายสวยๆแล้วก็เราก็เอามาใส่ตรงนี้ เพื่อที่จะปั่นให้มันใส่หลอดแบบนี้นะคะพอเราปั่นได้หลอดใส่หลอดแบบนี้ใช่ไหมคะ เราก็เอาหลอดแบบนี้มาใส่กระสวยอันนี้ก็คืออุปกรณ์อันนึงก็คือกระสวยนะคะอันนี้คือกระสวยของกี่กระตุกตัวนี้ก็จะเป็น หลอดของกี่กระตุกนะคะ ใส่เข้าไปหลังจากเราได้เส้นฝ้ายเส้นใหม่แล้วเราก็ใส่เข้าไปแบบนี้เพื่อไปทอผ้า ถ้าเป็นกี่ธรรมดาเขาก็จะใช้กระสวยแบบนี้ค่ะนี่คือกระสวยสมัยโบราณกี่ธรรมดากี่บ้านเราสองเขาธรรมดาก็จะใช้กี่แบบนี้ เรียบร้อยค่ะสำหรับขบวนการก็จะได้เส้นฝ้ายและเส้นไหมเพื่อไปทอค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ปัญหาและความต้องการของกลุ่มแม่
ปัญหาความต้องการของกลุ่มนะคะปัญหาของกลุ่มทอผ้า หลักๆปัญหาของกลุ่มก็คือหนึ่ง เรื่องการตลาดค่ะการตลาดก็คือ คนที่จะมา support สนับสนุนเรื่องผ้าไทย ยังอยู่ในวงแคบอยู่ นะคะส่วนมากคนที่จะใช้ก็จะเป็นหน่วยงานราชการ แล้วก็ จะมีบาง ชุมคนธรรมดาก็มีอยู่บ้างแต่จะน้อยนะคะปัญหาก็คือ เราทำออกมาแล้วผลิตผ้าออกมาแล้วการตลาดมันจะอยู่ในวงที่แคบตัวเราเองเราก็ประชาสัมพันธ์อยู่นะคะแต่มันยังอยู่ในวงที่แคบอยู่อยากจะให้ วัยรุ่นนี่แหละค่ะ ตอนนี้วัยรุ่นทำงานแบบนักเรียนนักศึกษานี่แหละค่ะ ให้ใช้ผ้าไทยหน่อยเช่นหน่วยงานราชการเช่นมหาลัยราชภัฏเนี่ย นอกจากจะให้อาจารย์ใส่ผ้าไทยไปทำงานแล้วก็อยากจะให้มีวันใส่ผ้าไทยวันหนึ่ง สำหรับนักศึกษาใส่ไป สถานศึกษาสักวันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นการ ช่วยสนับสนุนกลุ่มทอผ้าและเป็นการเผยแผ่ เอกลักษณ์ของผ้าของแต่ละจังหวัดนั้น ให้ ผู้ที่มาท่องเที่ยวหรือว่า คนผ่านไปผ่านมาคนทั่วไปจะได้รู้ว่าเช่นผ้าลายกาบบัวอย่างเงี้ยผ้าลายเอกลักษณ์ของอุบล มหาลัยราชภัฏอาจจะช่วยสนับสนุน ให้นักศึกษาใช้วันใดวันหนึ่งในการไปเรียน มันเป็นการส่งเสริม ให้นักเรียนนักศึกษาคนที่จะไปเป็นอนาคตข้างหน้าของเราก็คืออาจจะไปเป็นครูบาอาจารย์หรืออะไรนี้เขาจะได้ซึมซับ เรื่องการ รักความเป็นไทยอนุรักษ์ผ้าไทยช่วยกัน ให้มันซึมซาบเข้าไปตั้งแต่ตอนที่เขาเป็นนักศึกษาอยู่เผื่ออนาคตข้างหน้าเขาไปเป็นข้าราชการหรืออะไรมันก็จะได้ติดไปในตัวเขา เขาจะได้ช่วยเผยแพร่ไปในตัวนะคะ นี่ค่ะสิ่งที่อยากให้ช่วย แล้วก็ ความต้องการของกลุ่มความต้องการของกลุ่มก็คืออยากให้ช่วยเรื่องการตลาดหนึ่งคืออยากให้ช่วยเรื่องการตลาดกระตุ้นให้หน่วยงานราชการ สนับสนุน กลุ่มผ้าทอมากขึ้น สอง ให้ หน่วยงานมาส่งเสริมกลุ่มเช่น กลุ่มขาดอะไรกลุ่มขาด เรื่องการมัดหมี่ที่อยากให้มีวิทยากรมาสอนเรื่องการมัดหมี่ กลุ่มขาดเรื่องการย้อมสีธรรมชาติ ก็อยากให้หน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้อง ที่มีความสัมพันธ์ที่มีศักยภาพหรือ ทุนมาช่วยกระจาย ลงกลุ่มเรื่องการย้อมสีธรรมชาติเรื่องการมัดหมี่เรื่องการ มัดลายเอกลักษณ์ของชุมชนเช่นอย่างชีทวนเนี่ย มีเอกลักษณ์ของกลุ่มมีเอกลักษณ์ของชุมชนเยอะแยะมากมายเช่นธรรมศิลป์นี่ก็เป็น สิ่งสวยงามอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะคะสวยงามมากเป็นเอกลักษณ์ของชีทวนเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยว่างั้นเถอะก็อยากให้ มาหน่วยงานราชการเช่นมหาวิทยาลัยราชภัฏ มาสอนกลุ่มอาชีพเกี่ยวกับเรื่องการมัดหมี่ ลายขัวน้อย ลาย หัวใต้กลางน้ำอย่างเงี้ยที่เป็นลายเอกลักษณ์ของชุมชน ให้หน่วยงานราชการมาช่วยเรื่องนี้นะคะ
Hit that baseline nice and